ครับ เอากรณีเรื่องบ่อนที่มีการจับกุมกันนะท่าน
คือบ่อนตอนนี้ที่พี่สั่งท่านรองกิติรัตน์ซึ่งดูแลหน้างานป้องกันปราบปรามอยู่แล้วให้ไปเช็คที่ว่า เป็นที่มาที่ไปใครอะไรยังไงนะครับ ก็ให้แล้วก็รีบรายงานขึ้นมา
อืม
นะครับ แล้วก็เราก็ถ้ามีการตรวจสอบมีมูลข้อมูล เราก็จะตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงต่อไป อันนี้เราดำเนินการอยู่แล้วเพราะพี่สั่งและเรื่องพวกนี้เรื่องอบายมุขเนี่ยห้ามเด็ดขาด
โดยเฉพาะคนจีนที่ระบุว่ามีการมาเช่าโรงแรม
นะครับ ก็นี่ไงอันนี้อะไรพี่ยังไม่รู้เลย ตอนนี้พี่เพิ่งสั่งพอดีที่พี่ไปประชุมที่กองทัพไทยมา ก็ให้ท่านต่ายไปหาข้อมูลขึ้นมาแล้วรีบรายงานพี่ขึ้นมาในวันนี้เย็นนี้ต้องรายงานแล้วเพราะพี่จะต้องวางมาตรการและให้เจรเข้าลงไปตรวจสอบ ก็คือใคร มีส่วนรู้เห็นหรือมีเจ้าหน้าที่ของรัฐอะไรก็แล้วแต่เพราะเป็นนโยบายของท่านนายกอยู่แล้วเรื่องนี้ไม่ได้เลย เราทำงานเรื่องคู่กับกรมการปกครองเรื่องอบายมุขต่างๆอยู่
ครับท่าน ครับท่าน
นะ
และในส่วนตรงนี้เราจะมีการพิจารณาในเรื่องของการปล่อยปละละเลยอะไร
อันนี้แน่นอนถ้า เจ้าหน้าที่ปล่อยปละละเลยใช่ไหมครับรอรายงานขึ้นมาก่อน เราก็มีมาตรการอยู่แล้ว แต่เรื่องห้าเสือกองทัพมันเป็นนโยบายที่ไอ้ห้าเสือที่จะต้องย้ายโรงพักเนี่ยเรายังไม่มีนโยบายขอให้ข้อมูลมันชัดเจน อันนี้เราก็ต้องว่ากันไปตาม
แต่นี่ถือว่าเป็นหน่วยนอกเข้าไปจับหรือว่าร่วมกันจับครับท่าน
มัน คือ มันยังไม่ได้รายงานเข้ามาเลย ทีนี้ตม.เนี่ยก็มีคนต่างด้าวด้วยก็ต้องไปสืบสานว่าให้เขารายงานขึ้นมาก่อนนี้พี่ยังไม่มีข้อมูลจริงๆเพราะเพิ่งมาไปประชุมกองทัพไทยมาแต่เห็นฟีดข่าวใน โลกโซเชียลแล้วก็เลยท่านรองต่ายไปประชุมด้วยเดี๋ยวรอให้รายงานพี่ขึ้นมาพี่ไม่รู้ข้อมูลจริงๆนะครับ
ครับด้วยความเคารพกับไอ้กรณีที่อายมุขแล้วมันมาจังหวะประโยกย้ายเนี่ยเราจะไปคิด
อันนี้ก็ช่วยไม่ได้ก็พี่ก็บอกนะจะถึงจะโยกย้ายไม่ใช่ช่วงแต่งตั้งคุณก็อบายมุขมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะเพราะว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้ว
อือฮึ
ในเรื่องปราบปรามอบายมุขอันนี้ชัดเจน
อือฮึ
ดังนั้นถ้า มีใครมีส่วนเกี่ยวข้องเดี๋ยวรายงานขึ้นมาก็จะรู้แล้วก็ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงกันต่อไป
อืม
นะครับ